สัมผัสรสชาติที่เข้มข้น กลมกล่อม หอมละมุน อร่อย และมีประโยชน์ต่อรูปร่าง สุขภาพ และสมอง เซเลนดีคอฟฟี่เกิดจากการคัดสรรสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ผสมผสานให้เข้ากับเมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าชั้นเลิศ ผ่านกระบวนการคั่วบดอย่างพิถีพิถัน รวมส่วนผสมกว่า 28 ชนิดได้อย่างลงตัว เพื่อให้ได้คุณประโยชน์จากการดื่มกาแฟอย่างแท้จริง เซเลนดีคอฟฟี่ ความอร่อยที่ไม่มีน้ำตาล ไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล สุขภาพดีไม่มีพุง ไคโอนูทริมบ็อกสุดยอดนวัตกรรมการดักจับไขมันจากอาหารได้ถึง 800 เท่า เร่งการเผาผลาญด้วยแอลกลูตาไทโอน คอลลาเจนจากอะเซโรลาเชอรี่ ครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าว ลูทีน โสม และถั่งเช่า เซเลนดีคอฟฟี่ช่วยอิ่มนาน เผาผลาญเร็ว กระตุ้นให้ร่างกายสดชื่นและมีกำลัง ต่อต้านอนุมูลอิสระ เร่งการผลัดเซลล์ผิว และเสริมสร้างการทำงานของคอลลาเจนใต้ชั้นผิวหนัง ฟื้นฟูระบบขับถ่าย ล้างสารพิษในร่างกาย มั่นใจในขบวนการผลิตที่ได้รับรองมาตรฐาน GMP ฮาลาล และอย.เซเลนดีคอฟฟี่ซองเดียวจบ สยบทุกปัญหา จากบริษัทดีสมาร์ทโซไซตี้จำกัด